วันนี้ ทางร้านเราไปถอย เครื่องชงกาแฟเครื่องใหม่มาค่ะ เป็นตัวสำหรับมืออาชีพแล้ว ตอนแรกเราใช้แบบ ทำกินที่บ้าน ขายไม่ทัน วันนี้เราเลยไปถอยตัวสำหรับ ขายมาเลยค่ะ เขาบอกว่าชงได้ต่อเนื่องถึงหนึ่งร้อยแก้วเลย เราจะมาลองทำกาแฟดูนะคะ ว่าน้ำกาแฟที่ได้ แต่เราต้องมาลองปรับดูก่อนนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเครื่องใหญ่เครื่องเล็กอะการตั้ง ความละเอียดของกาแฟสดของเราอะในการที่เราบดอะมันจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะ ไม่ได้อะ ไม่ได้ หยาบไป แก้วนี้คือเราบด น่าจะหยาบไปค่ะครีม่าไม่ออก ออกน้อย ครีม่าออกน้อยมากเลย เรามาลองใหม่ ไม่ได้เห็นไหมคะนี่แฉะอย่างนี้คือไม่ได้ เราต้องลองบดใหม่ น้ำสักแค่ประมาณ อืม น้ำร้อนมาก อันนี้ ครีมาเริ่มออก ดีกว่ารอบแรกค่ะอันนี้ รอบแรกเราบดหยาบไป ครีมาเยอะ แต่คิดว่าน่าจะต้องลองปรับดูอีกรอบนึงค่ะ แต่น้ำเครื่องใหญ่คือร้อนมาก ร้อนมากเลย ถือว่าโอเคค่ะ แต่เรายังต้องมาทดสอบปรับ วิธีการ บดขนาดความหยาบละเอียดของกาแฟ เพราะมันจะแตกต่างจากน้ำร้อนของเครื่องเล็ก ถือว่าโอเคค่ะ บ๊ายบาย